จะเชื่อสื่อดังระดับโลกยกประเทศไทยติดท็อป 4 รักชาติที่สุด คนไทยจะแพ้ชาติใดในโลกติดอันดับ 4 ของโลกค่ะ ประเทศที่รักชาติมากที่สุดเมื่อมีภัยรวมกันเป็นหนึ่ง ยืนหยัดปกป้องแผ่นดินไทย สืบเนื่องจากวันที่ 10 กรกฎาคมที่ผ่านมา ทางเพจชื่อดังอย่าง Thailand Fact Today ได้โพสต์ข้อความว่าไทยติด top rank กลุ่มประเทศรักชาติที่สุดในโลก ข้อมูลจากการสำรวจระดับนานาชาติหลากหลายแหล่งล้วนสะท้อนตรงกันว่าคนไทยยังคงเป็นหนึ่งในประชากรที่มีระดับความรักและภาคภูมิใจในชาติของตนเองสูงที่สุดในโลก ผลสำรวจล่าสุดของ YouGov ซึ่งสอบถามจากผู้คนจาก 19 ประเทศทั่วโลกพบว่า 25% ของคนไทย เชื่อมั่นว่าประเทศไทยคือประเทศที่ดีที่สุดในโลก ซึ่งถือเป็นระดับความมั่นใจในชาติที่สูงมาก และอยู่ในกลุ่มท็อป 10 ของโลก โดยมีเพียงประเทศใหญ่อย่างสหรัฐอเมริกา อินเดียและจีนที่มีสัดส่วนสูงกว่า แต่ไทยในฐานะประเทศเล็กๆ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กลับยืนเคียงข้างยักษ์ใหญ่เหล่านั้นได้อย่างภาคภูมิใจ ไม่เพียงเท่านั้นรายงานจาก World Value Survey ที่สำรวจจากคนจากกว่า 60 ประเทศยังระบุว่าคนไทยกว่า 97% มีความภาคภูมิใจในความเป็นไทย ไม่ว่าจะในแง่วัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ หรืออัตลักษณ์แห่งชาติ ขณะที่ผลจากเอเชียนบารอมิเตอร์ก็ยังยืนยันอีกเสียงว่าคนไทยมีระดับความภาคภูมิใจในชาติ อยู่ในกลุ่มสูงสุดของเอเชียนะคะ เป็นรองเพียงไม่กี่ประเทศ และยังคงยืนหยัดด้วยความรักในพื้นแผ่นดินไทยอย่างไม่มีเงื่อนไข นี่ไม่ใช่เพียงเรื่องของตัวเลข แต่คือความจริงที่ฝังแน่นอยู่ในสายเลือดไทย ความรักชาติของเราถูกถักทออยู่ในผืนธงสามสี ในเสียงเพลงชาติที่ร้องพร้อมกันทุกเย็น ในรอยยิ้มของคนที่พร้อมจะช่วยกันเมื่อยามบ้านเมืองเดือดร้อน และในหัวใจของทุกคนที่ไม่เคยคิดจะทอดทิ้งแผ่นดินที่หล่อเลี้ยงชีวิตมา ข้อมูลจากเว็บไซต์ World Population Review ได้รายงานว่าความรักชาติ ซึ่งคือความรู้สึกถึงความรักความภักดี ความจงรักภักดี การสนับสนุน และความภาคภูมิใจที่มีต่อประเทศของตน ความรักชาติเกี่ยวข้องกับบ้านเกิดของตนเอง รวมถึงคุณลักษณะทางประวัติศาสตร์ การเมือง วัฒนธรรม หรือชาติพันธุ์ ความรักชาติ ลักษณะอาจจะคล้ายคลึงหรือสับสนกันกับคำว่าลัทธิชาตินิยม ซึ่งเป็นความรักชาติแบบสุดโต่งและต่อต้านชาตินิยม และลัทธิชาตินิยม ซึ่งเป็นรูปแบบที่รุนแรงยิ่งกว่า ซึ่งบุคคลจะมีอคติและปฏิบัติต่อประเทศอื่นอย่างไม่เคารพ ลัทธิต่อต้านความรักชาติคืออุดมการณ์ที่ตรงข้ามกับความรักชาติ ซึ่งตั้งสมมติฐานว่าความรักชาติเป็นสิ่งที่ผิด เพราะลัทธินี้ส่งเสริมให้ผู้คนรักและเสียสละตนเองอย่างไม่ลืมหูลืมตา เพื่อประโยชน์บ้านเกิดของตน โดยไม่คำนึงว่าจะได้รับการปฏิบัติอย่างไรที่นั่น ปัจจัยหลายประการที่มีผลต่อระดับความรักชาติในประเทศ ปัจจัยแรกคือความคิดที่เหมือนกันของผู้คนเกี่ยวกับหลักการที่กำหนดชีวิตของประชาชน ผู้ที่เห็นด้วยกับความรู้สึกของประชาชน และวิธีดำเนินการของรัฐบาล ที่มีแนวโน้มที่จะมีความรู้สึกรักชาติมากขึ้น ความปลอดภัยเป็นอีกปัจจัยหนึ่งเนื่องจากประชาชนรู้สึกภูมิใจในความสามารถของชาติ ในการปกป้องพวกเขาจากอันตราย ปัจจัยที่ 3 คือความมั่งคั่งเนื่องจากชาติต่างๆ เป็นที่นิยมในหมู่พลเมืองของตน หากสามารถจัดหาและอนุญาตให้ทุกคนมีความสุขกับความมั่งคั่ง เมื่อความมั่นคงและความมั่งคั่งไม่เพียงพอหรือไม่มีเลย เรามักจะเห็นผู้ลี้ภัยแสวงหาชีวิตที่ดีกว่าในประเทศอื่น บางคนเชื่อว่าพื้นที่ที่มีวัฒนธรรมหลากหลาย เป็นภัยคุกคามต่อความรักชาติ รวมถึงวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยด้วยค่ะ ความรักชาติเป็นสิ่งที่วัดปริมาณได้ยาก แต่บรรดานักวิชาการด้านสังคมศาสตร์และบุคคลอื่นๆที่สนใจยังคงสร้างแบบจำลองทางสถิติและการสำรวจต่อไป โดยมีเป้าหมายเพื่อกำหนดประเทศที่มีความรักชาติที่สุดในโลก และได้มีการทำการสำรวจระหว่างประเทศเกี่ยวกับโลกาภิวัตน์โดยสำรวจกลุ่มจาก 19 ประเทศทั่วโลก ผู้ตอบแบบสอบถามถูกถามว่าพวกเขาเชื่อหรือไม่ว่าตนอาศัยอยู่ในประเทศที่ดีที่สุดในโลก และคำตอบของพวกเขาก็จะระบุได้ว่าประเทศใดมีความรักชาติมากที่สุด จากการสำรวจค่ะสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่มีความรักชาติมากที่สุดในโลก โดยผู้ตอบแบบสอบถาม 41% ตอบว่าใช่สำหรับคำถามที่ว่าประเทศของฉันเป็นประเทศที่ดีที่สุดในโลก และ 32% เชื่อว่าสหรัฐอเมริกาดีกว่าประเทศส่วนใหญ่ค่ะ จากการสำรวจในครั้งนี้ประเทศไทยได้รับการจัดอันดับในลำดับที่ 4 ของโลก คิดเป็น 25%